โอ้ คือหมาได้ตั้ง
หนาวเบิดแต่สิฮอด
ฮะ
หนาวเบิดว่าแต่สิ
โอ้ได้ลูกมันตัวนี้
ลูกมัน
แม่มันเอาไปเรียบร้อยบ่
ยัง
โอ้เอาไปเลี้ยงนี่
ว่าจะเอาไปเลี้ยงแล้วมันมีหมู่มันอีกอยู่หั่น
เต้
อยู่ในกรง
นี่ลูกมันนี่เอาไปเลี้ยงโอ้กำลังงามหัวก็ได้ประมาณเดือนหนึงมั้งนี่ หัวก็ได้เดือนหนึง
ว่าสิเอาบ่วงมาบ่กู้นะว่าเอาไว้หั่นแล้ว
นี่ครับ หาใส่หนูหากิน เก่ง อายุ14-15 ปีครับพี่น้อง ครับ กำลังเป็นบ่าวน้อยเห็นไหม แต่ว่าหากินเก่งขยันครับ พา กันมาเอาไม้ครับเอาไม้เอาไปเฮ็ด เพิงหลบแดด นะครับผม บรรยากาศบ้านนอกเขาครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จไปแล้วครับ นี่หน้าผม สวยกงไม้บักหลาย สุดพุ่นละครับพูน แนวปลาน้อยๆพุ่นครับ ไปพุ่นนะครับไปพุ่นก็ขึ้นมา 2-3 คลองนี่นะครับ อันนี้ฝั่งนี้สิเป็นนาของ น้องไม่เฒ่าครับ ส่วนอีกถัดไปนู่นจังเป็นของตะของอีกแปลงหนึ่งครับผม แปลงนั้น24ไร่ครับฝั่งนี้13ไร่นะครับผมฝั่งนี้13ไร่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไม้ขึ้นรถก่อนเด้อครับพี่น้อง ออกมาทั้งออกมาอยู่ ออกมามัดไหม
เห็นดีใจแล้วอยากได้แหนงมันคือว่ามาเอา
แล้วมันใช่แล้วเราทำไง
นี่ครับ อันนี้ก็ ตัดนะครับ เอาเพื่อ ไปเฮ็ดไอ้นี่ครับผม เฮ็ด เพิง ไผ่หญ้า ถ้าเป็นภาษาไทยเขาก็เรียกว่าเอาไปทำแบบ เหมือนแบบเพิงพักนะครับ บรรยากาศ ลมดีมากครับ ลมหนาวพี่น้อง 360 องศา
ขาขางอคน
ยืน ยืนจับ หลังคารถ
ยังอ่ะนี่เนาะ บ่ได้เอาตัวนั้น อ๋อเขาสั่งแบบนั้นเด้อนะตัวนี้ หมู่จ้ะ หากัน เสาบ่ เขาก็คืองอ
รถมารถมา พ่อใหญ่เราไปใส่ซิดบ่นี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ไม้เยอะเลยครับ เดี๋ยวก็จะเอาเข้าบ้านครับ นะ เดี๋ยวจะเอาเข้าบ้านแล้วครับ นี่ก็เหลืออยู่ต้นสองต้นนี่แหละนะครับ นี่ก็บรรยากาศยามเช้าๆ อากาศเย็นครับ หนาว ลมหนาวครับ โอ้ เสื้อต้นดินแดงได้หมดเลย อันนี้แปลงนี้นี่ผมมาเกี่ยวเอาตอนเก็บงานแปลงสุดท้ายนะครับเนี่ย วันนั้นมาให้ทีมงานมาลงเกี่ยวกันนะครับ ได้ข้าวไปประมาณ 10 กว่าสอบ หรือ 20 นี่แหละ จำไม่ได้ ผมไม่อยู่ครับ แปลงนี้ที่ทีมงานมาเกี่ยว ผมไม่อยู่ ผมไปเมืองครับ ผมไปในตัวอำเภอเดชอุดม ก็ให้ลูกน้องให้ทีมงานมาเกี่ยวไปนะครับ ข้าวเตี้ยๆต่ำๆนะครับ แต่ได้ข้าวเยอะมากเลย วันนั้นเกี่ยวไปนี่ เกี่ยวลงไปถึงนู่นนะครับ แปลงนู้นนะ สามแปลงขึ้นมาสามแปลงสี่แปลงนี่แหละขึ้นมานะครับ ก็มันเป็นแปลงใหญ่นะ แปลงหนึ่งก็ตกประมาณเกือบ2 ไร่นะครับ อันนี้ผมก็จะลอกแล้ว จะดึงให้มาเสมอกันเลยนะครับ ก็จะไปดึงมาจากนู่นเลย ดึงมาจากนู่นให้มันเสมอกันเลยทำให้มันเป็นแปลงเดียวนะครับ แล้วก็จะเอาต้นไม้ลง ต้นไม้ต้นไหนที่มันอยู่ชิดกัน ผมก็จะเอาลง เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะครับ นี่อย่างสองต้นนั้นก็ต้องเอาลงต้นหนึ่ง เพื่อให้มันไอ้นี่ ว่ามีใครจะมาซื้อหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้อง FC ไว้นะครับถ้าเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วด ช่วงนี้ก็รอที่จะเดินทางไปทีมงานโทรหนึ่งครับ หลังจากเลือกตั้งเสร็จ เดี๋ยวผมต้องหาวันที่จะเอาเจ้าอินดี้ไปจอดนะครับ เอาไปจอดที่โทรหนึ่งไว้ แล้วค่อยจะกลับมาเอารถปิกอัพนะครับ แล้วก็จะลงเทพก่อน ให้อาจจะให้เล็กสจวตขับรอเหมือนเดิมเหมือนทุกปีนะครับผมนะครับ ก็มารอลุ้นกันหรือไม่ก็ต้องดูว่าดินด่วนจะให้เล็กสจวตขับหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับผมนะครับ พูดถึงเล็กสจวตนี่เป็นคนที่ดูแลรถดีนะ เล็กสจวตนี่ถือว่าดูแลรถโอเคครับ ไว้ใจได้นะครับ คนที่ให้เล็กสจวตขับรถอีกคนหนึ่งก็เสี่ยคิงนะครับ สมัยที่เสี่ยคิงยังไม่ขายรถไปนะครับ เสี่ยคิงนี่ให้เล็กสจวตดูแลรถตลอดเลย ไปไหนมาไหนนี่ก็ให้เล็กสจวตขับรอนะครับ ผมก็ได้เล็กสจวตนี่แหละขับรอ ก็มารอดูกันครับพี่น้องนะครับ กับบรรยากาศฤดูกาลใหม่กับทีมงานโทรหนึ่งครับ ปีนี้จะเป็นยังไงยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับ